อืม สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมากินกุ้งย่างนำกันจ้า นี่กุ้งย่างเราย่างจนใหม่พี่น้อง มามาค่ะกินนำกัน น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา อืมพี่น้อง หอมหอม ย่างแบบ หอมหอมเลยค่ะ แกะก่อน ย่างจนแห้งพี่น้องย่านมันบ่สุก ย่านบ่สุกก็ย่าน ย่างจนแห้ง อยาก อืม อืมอืม น้ำจิ้มกับซีฟู้ดกับเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแซ่บพี่น้องค่ะ มันตัวน้อยๆนึงพี่น้องมันตัวบ่ใหญ่มันมันก็เลยบ่ค่อยหลาย อืม อืมเนื้อหวานหวาน อีกสองตัวเนี่ยไว้ลูกสาวแบ่ง